คนไหนนะครับผม
เอาหมดเลยเนี่ยพี่คนละ20เนี่ย
อ๋อได้คนละ20นะแล้ว หมดเลยป่ะเนี่ย ห้าทั้งหมดห้าคนไหม
ได้5 คนแล้วเดี๋ยว20ที่เหลือเก็บไปที่ผม
ครับครับครับนะเดี๋ยวลูกค้า ต่อคิวเลย
ให้โอนเหรียญก่อนเลยครับแล้วเอามาให้ผม
เฮ้ยแก โอเค หนึ่ง
ใช่ครับพี่
ครับว่าไง
แก๊งมันตีตรงไหนแล้วครับพี่แก๊งอะ
เหรียญแก๊ง
ครับ
หนึ่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับพี่
120 36,000ครับเดี๋ยวผมไอ้นี่คนที่สามใช่ไหมครับ คนที่สาม ต่อเลยครับผม สี่
เพราะว่าพี่จะขาดอีก20ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าโอเคพี่เอา20มาให้ผมเลย ยอดทั้งหมดเท่าไหร่พี่
อ่า 36,000ครับผม
ได้ครับ
อันนี้ลูกค้ามาเปิดบิลแรกกับผมเดี๋ยวผมแถมให้ครับผม
ครับ เรียบร้อยไหมครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับอันนี้ผมแถมให้ครับผมเป็นบิลแรก
ครับ
ครับผม อีก10,000อ่า วันนี้มีแก๊งมาซื้อข้าวกับเรา 40,000โอ้โหโอ้โหแม่งกว่าจะได้ ไป โอเคเปิดของหน่อย อ้าย ไม่ได้อะไรเลย ดิเชอร์ลิกอทำไมของออกยากจังวะ ไป เรียบร้อย โอเค